โอ้ hello ทุกคนอยู่กับผมเอง Epehlios นะทุกคนนะ ซึ่งวันนี้เราอยู่ใน map Anime Adventure นะครับนะอ่ะ วันนี้ผมจะมารีวิว Honey แต่เป็น Honey ที่เก่งกว่าเดิมนั่นก็คือ Honey Unique นะครับนะอ่ะตัวสำหรับพวกโรคจิตนะครับนะอ่าทำไมผมถึงเรียกเรียกเรียกว่าเป็นตัวสำหรับพวกโรคจิต เพราะว่าตัวนี้นะครับนะเหมาะสำหรับการลงหอคอยอย่างยิ่งเลยนะครับนะอ่า เดินไปสักครู่หนึ่งนะครับอ่ะเดินมา หอคอยตรงนี้เลยนะครับนะ คุณเห็นพวกไอ้นี้ไหมนี่เห็นในพวกที่มันเป็น top ร้อยไหมครับทุกคนนะ top ร้อยตรงนี้นะครับ ทุกคนนะไอ้พวกนี้เป็นพวกโรคจิตนะครับนะอ่าโอเค <laughs> เป็นพวกโรคจิตระดับหนึ่งเลยนะทุกคนนะเพราะเขามี unique ของด้านของ Honey นะทุกคนนะ Honey นะทุกคนนะมันโกงมากเลยนะทุกคนนะมันอาจจะได้ใช้ไม่ไม่ได้หลายอีเวนต์มากเท่าไหร่นะทุกคนนะแต่เป็นตัวหนึ่งที่ผมการันตีได้เลยว่า ไม่ว่าจะเป็น unique หรือเป็น ดี วาย หรือเป็นอะไรก็ตามนะทุกคนนะหรือเป็น Ripper หรืออะไรก็ตามนะครับ ก็เหมาะสำหรับการลงทางด้านของหอคอยไร้ชั้นอยู่แล้วเนาะอ่าก็ถ้าสมมุติว่ามีทางด้านของเป็น unique อีกก็จะขึ้นพวก สามร้อย ชั้นได้นะครับนะพวกสาม สอง สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยได้เลยนะครับนะก็จะขึ้นได้เลยกว่านี้นะครับ อ่าแต่ถ้ามีพวก buff ปกติก็จะได้ประมาณเกือบสองร้อยห้าสิบนะครับอ่า ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวว่ามันโกงขนาดไหนนะครับนะเออนะ ก็ buff ประมาณหนึ่งเลยนะครับนะ อืม อ่าโอเค ประมาณนี้นะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยดีกว่าว่า Honey Unique นะครับนะจะโกงขนาดไหนนะทุกคนแค่ damage เริ่มต้นก็ แปดพัน แล้วนะครับนะอ่ะ buff ตามนี้นะทุกคน stat ตามนี้ damage A ระยะเอ่อเอ้ยความเร็วการโจมตี S ลบนะครับทุกคนระยะระยะอยู่ที่ S ลบนะครับนะอ่าเป็น Honey นะครับนะอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยดีกว่านะทุกคนสำหรับ Honey นะครับ โอเคแล้วเราไปรีวิวกันเลยดีกว่านะครับนะ โอเคนี่ผมวางแล้วนะครับต้นเกมเนาะก็วางต้นเกมได้เลยนะครับค่าวางที่ หนึ่งพัน เหมือนเดิมเนาะ อ่ะเดี๋ยวดูดิ damage อยู่ที่ แปดพันแปดร้อย เลยนะครับนะก็ค่าเดิมของมันก็จะอยู่ที่ประมาณ สองพัน เองนะครับนะ สองพัน สามพัน เองนะครับนะเออโกงมากเลยนะครับ อ่ะฮันนี่มีกี่ขั้นเนาะก็สักหกขั้นนะครับนะวางได้ตัวเดียวอยู่แล้วเพราะเป็น unique นะครับนะ อ่ะ damage เริ่มต้นอยู่ที่ แปดพัน เพิ่มเลยเพิ่มต่อไปนะทุกคนนะขั้นต่อไปขั้นที่สองเพิ่มได้ไปที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน เลยนะครับนะระยะเพิ่มดีเก้านะครับนะคราฟอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับนะคลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะทุกคนเพราะเราไปรีวิวแค่นิดเดียวนะแต่ตัวนี้เรารีวิวไปแล้วนะครับมันก็เลยเราจะไม่ได้รีวิวอะไรขนาดนั้นนะ โอเคขั้นต่อไปขั้นที่สองเพิ่มได้แบบว่าที่ สองหมื่นสองพันแปดร้อย เอ่อ สองหมื่นสองพัน เอ้ย สองหมื่นหกพันหกร้อยยี่สิบแปด นะครับนะเพิ่มระเพิ่มระยะมาที่ สามสิบเอ็ด นะครับ อ่าค่าอยู่ที่ สองพัน ขั้นต่อไปมี skill ใหม่เนาะ ขั้นขั้นต่อไปเพิ่มได้มาที่ สามหมื่ ห้าพันห้าร้อย นะครับนะ อ่า เพิ่มระยะมาที่ สามสิบสอง แล้วก็ค่าไปที่ สามพัน ขั้นต่อไปขั้นที่สี่ เพิ่มระยะมาที่เก้า ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับนะ แล้วก็ระยะเพิ่มไปที่ สามสิบสาม ค่าไปที่ สี่พันห้าร้อย ขั้นต่อไป ขั้นที่ห้า เพิ่มระยะมาที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับนะ อ่า แล้วก็ ระยะเพิ่มมาที่ สามสิบสี่ อ่า ค่าไปที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ขั้นต่อไปขั้นที่ เอ่อ ขั้นที่หก ขั้นสุดท้ายเนาะ ก็เป็นขั้นนี้นะครับนะ เออ เพิ่ม damage มาที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับนะ แล้วก็ ระยะเพิ่มมาที่ สามสิบห้า ใช้ค่าไปที่ หนึ่งหมื่น อ่ะไป ดูดิ นี่คือความโกงของมันนะ Honey นี่คือความโกงของ Honey นะครับนะ อ่ะ โอ้ใช้ได้เลยนะทุกคนสำหรับ unique นะ แต่เพื่อนผมไม่ค่อยอยากจะได้แล้วเท่าไหร่นะครับนะ แต่ผมคิดว่ามัน พอใช้นะทุกคนนะ พอใช้ได้นะทุกคน แต่อาจจะไม่ได้ดีอ่ะ คือมันไม่ดีมากนะครับนะ อ่า buff สักหน่อยนะครับ อ่า กินไปนะครับ ให้กีฟีกินไป อ่ะ ไม่ครบอีก ไม่พอ อ่ะ ถวายครบแล้ว โอเค นี่ เพิ่มไปหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคนนะขั้นแรก เพิ่มไปหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สองแสนสามหมื่นหกพัน นะครับ นี่ โคตรเหี้ยเลย <laughs> damage โคตรเหี้ยเลยพูดตรงๆนะครับนะ damage โคตรเหี้ยเลยนะครับ นะ อ่ะ ยังไม่จบ เพิ่มอันนี้อีก เออร์วิน นะครับนะ เพิ่มไป เออร์วิน ไปตัวนี้ไม่ถึงนี่ อันนี้ ตัวนี้ ตรงนี้นะครับนะ buff ไป buff ไป buff ไป แล้วก็ buff สองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะ อยู่ที่สามหมื่นสามแสนห้า โอ้ damage หรืออะไรเนี่ยนะ damage สามแสนห้าเลยนะครับ โคตรโกงนะ โกงมากเลยนะครับนะ ผมบอกเลยตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ โกงมากๆ โกงแล้วโกงอีกโกงแล้วมากๆเลยนะครับนะ คือคุณคิดดูคิดละสามแสนห้านะครับนะ เนี่ย แล้วมันตีแค่หนึ่งวิเอง โคตรโคตรแย่เลยนะครับทุกคนนะ เออ แบบโคตรโอเวอร์เลยนะครับนะ damage ประมาณนี้เลยนะครับ โอ้ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับนะ damage โกงมากเลยนะครับนะ ก็สุดยอด หมดคำจะพูดนะครับนะ เออ นี่ประมาณนี้เลยนะครับนะ อ่ะโอเค ประมาณนี้ แล้วเรามาพูดกันต่อเลยดีกว่าว่าทำไมเขาถึงหา unique กันนะนะทุกคนทำไมเขาถึงหา Honey unique กันเลยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเราไปคุยกันในเซิร์ฟปกติเลยดีกว่านะครับทุกคนนะ ไปในเซิร์ฟ B นะทุกคนนะ แล้วผมจะบอกเหตุผลให้นะว่าทำไมเขาถึง ต้องการ Honey เอ่อ unique นะครับอ่ะโอเคไปอ่ะโอเคเรามาคุยกันหน่อยดีกว่านะครับนะว่าทำไมเขาถึงหา Honey Unique กันนะครับนะปัจจัยแรกเลยนะครับทุกคนนะก็คือลงหอคอยเนี่ยนะครับนะสิ่งที่เราจะได้นะทุกคนนะก็คือตัวระดับหอคอยเป็นร้อยชั้นเนาะก็เป็นทางด้านของแคปซูลเนาะก็ไม่รู้ตัวอะไรนะครับทุกคนของซีซั่นนี้นะครับอ่ะอย่างต่อไปอย่างที่สองนะทุกคนก็หา reroll กันนะครับนะก็จะเป็นทางด้านของไอเนี่ยครับ star นี่นะทุกคนห้าอันตองขั้นในห้องที่สามสิบนะครับนะจะได้ห้าอันห้องที่ห้าสิบจะได้อีกสิบอันนะทุกคนรวมเป็นสิบห้าอันนะครับนะอ่ะอย่างต่อไปนะครับนะที่เขาต้องการก็คือเพชรนะทุกคนนะอ่ะเขาทำไมเขาถึงต้องการเพชรนะทุกคนนะอ่ะลืมบอกไปนะเพชรนะทุกคนนะที่เขาได้ต่อรอบนะทุกคนนะถ้าลง hard นะทุกคนก็จะได้สามร้อย สามร้อยนะทุกคนก็จะเหมือนว่าเราแบบลงเหมือนลงลงแค่ตาเดียวเราได้ผ่านไปชั้นที่สามเลยนะครับนะก็เหมือนเป็นการ skip ด่านนะทุกคนนะเหมือนเราลงไปเหมือนเราลงสองด่านแต่เราได้ทั้งเหมือนเราลงสองด่านนะทุกคนนะแต่เราลงแค่รอบเดียวนะครับนะก็เป็น hardcore ก็ลงแนะนำว่าลงอย่างนี้ดีสุดนะทุกคนนะรอบหนึ่งด่านหนึ่งจะได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเนาะอ่ามันเขียนไว้อยู่นะครับนะถ้า skip จะได้อยู่ที่สามร้อยนะครับนะอ่าประมาณนี้เลยถ้าใครเป็นแบบขาดแคลนเพชรก็แนะนำตรงนี้เลยนะครับนะอ่าก็แบบร้อยชั้นก็ห้าหมื่นห้าแล้วนะครับนะหมื่นห้าแล้วนะโอเคอย่างต่อไปเลยนะครับนะเขาต้องการอะไรนะครับทุกคนนะนั่นก็คือปลด limit break นะครับนะปลด limit break ตัวละครนะครับอ่ะซึ่งการปลด limit break นะครับทุกคนจะต้องใช้ตัวละครอ่ะสมมุติผมเอาตัวนี้เป็นปลด limit break นะทุกคนนะไอ้ดาวนี้นะทุกคนนะสามารถหาได้ตรงเอ่อ daily challenge เลยนะทุกคนนะก็คือนี่กดไปที่ challenge นะทุกคนนะกดไปที่ daily นะทุกคน daily ตรงนี้เลยนะครับนะก็จะสามารถได้ก็จะได้หนึ่งอันนะครับต่อรอบนะครับอืมนี่ประมาณนี้เลยก็คืออันนี้นะครับนะโอเคนะยังอ่ามันยังไม่หมดนะครับโอเคเรามาคุยกันต่ออ่ะสมมุติผมเอาโกคูผมอยากปลด limit break ตัวโกคูนะแต่ผมไม่ได้ปลดนะครับอืมผมอยากปลดนะผมต้องใช้ตัวทางด้านของ mythic ทั้งหมดสิบสองตัวเลยนะทุกคนนะตัวพวกนี้เลยนะทุกคนทั้งหมดสิบสองตัวนะครับนะให้ครบนะครับนะเราจะได้ปลด limit break มานะทุกคนนะนี่อันนี้เพื่อนผมเขาปลดไปหนึ่งขั้นแล้วเนาะก็จะได้เป็นหนึ่ง หนึ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะนี่เขาบอกอยู่นะทุกคนนะหนึ่งขั้นเท่ากับหนึ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนนะก็คูณไปเรื่อยๆนะครับนะก็ส่วนมากเขาเอาสูงๆกันอยู่แล้วนะครับนะซึ่งผมไม่รู้ว่า limit ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับนะแต่ส่วนมากเขาจะปลดไปเรื่อยๆนะครับทุกคนแต่ถ้าสมมุติว่าปลดตัวนั้น เอ่อตันไปแล้วนะครับทุกคนนะปลด limit break ไปแล้วนะครับนะ ก็ไปปลดตัวอื่นได้อีกนะทุกคนสมมุติผมปลดโกคูไปแล้วนะทุกคนตันแล้วก็จะไปปลดแบบดิอาโบโลหรือไม่ก็บูหรืออะไรก็พวกนี้ครับนะ เป็นตัว damage ก็ได้นะครับนะเออมันก็จะปลดไปได้เรื่อยๆนะครับประมาณนั้นเลยนะครับ นี่คือทั้งหมดแล้วนะทุกคนที่ว่าทำไมเขาถึง ไอ้พวกไอ้พวกโรคจิตที่อยู่ใน หอคอยร้อยชั้นก็ทำกันนะครับ ก็คือประมาณนี้เลยนะครับ สิ่งที่เขาต้องการก็มีประมาณนี้เนาะก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนนะ ก็เป็นเรื่องที่คนรู้อยู่แล้วนะเออทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแล้วทุกคนก็ควรจะรู้นะครับนะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญในการเล่นเกมนี้นะทุกคนนะ limit break นี่เป็นสิ่งสำคัญมาก มันบวก damage ไปตั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะทุกคนนะ อาจจะดูน้อยๆนะทุกคนนะ แต่เวลาเราเปิดไปเรื่อยๆปลดไปสักคูณสี่คูณห้าคูณหกนะทุกคนนะ มันก็อยู่ที่ประมาณสามสิบ สี่สิบเอ้ยสามสิบ ยี่สิบห้า สามสิบแล้วนะทุกคนนะยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบแล้วประมาณนั้นนะครับนะ เออ ก็แบบโกงใช้ได้เลยนะทุกคนนะ ตัวบางตัวแบบอาจจะแบบ damage น้อยๆนะทุกคนนะ อาจจะเป็น damage แบบเออสักห้าอย่างไอ ความเหลื่อมล้ำนะอ่าผมไปเห็นมานะทุกคนนะ ผมลงไอตี้หนึ่งนะ ผมใช้เอ่อ Dark Magic นะครับนะ ใช้ Dark Magic damage ของเขาอยู่ที่สามล้านห้านะทุกคน damage ผมอยู่ที่สามล้านเอ้ยสองล้านแปดนะครับนะเออเนี่ยคือความเหลื่อมล้ำของการปลด limit break นะครับทุกคนนะ ก็มีข้อดีเยอะมากเลย แต่ข้อเสียก็จะ มันก็จะต้องถลุงเพชรเพื่อหา mythic นะครับนะก็ mythic ก็ใช้ตัวไหนในตู้ก็ได้นะครับนะไม่ว่าจะเป็นตัวนี้เนี่ยแต่ส่วนมากผมแนะนำเป็นทางด้านของตู้นี้เลยนะครับนะอ่าถ้าใครที่อยากปลด limit break ก็แนะนำตรงนี้เลยนะครับนะไปลง challenge นะทุกคนลงรอบแรกก็ได้แล้วแหละนะลงรอบเดียวก็ได้แล้วได้หนึ่ง roll เอ้ยได้ประมาณสอง roll นะครับทุกคนถ้าทุกคนมีเปอร์เซ็นต์ครบอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนะอ่าก็จะได้ประมาณสอง roll ต่อรอบนะครับนะโอเคประมาณนี้นะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะทุกคนนะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับทุกคนและอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับทุกคนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับทุกคนนะแล้วเราวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนนะ see you again next time เจอกันคลิปหน้าครับมีอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับทุกคนอยากให้ผมทำอะไรนะทุกคนนะโอเค let's go ไป เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปหน้าก็น่าจะเป็นทางด้านของเอ่อ Anime Last Stand นะครับนะส่วนคลิปเอ่อ Anime Adventure ก็รอสักหน่อยนะครับนะผมกำลังฟาร์มเอ่อดาวนี้ นะก็ spoil นิดนึงก็จะประมาณ สองแสน นะครับทุกคนนะก็จะมาเปิดให้ทุกคนดูนะครับนะโอเค โอเคเราไปเจอกันคลิปหน้าดีกว่านะครับนะทุกคนนะ See you again next time เจอกันคลิปหน้าครับ Bye.